แอบทำงานแล้วโดนจับโทษทุกอย่างแต่ลืมโทษตัวเองนะคะป้าแก้วไปฟังมาจากของคุณชัยนะคะ คุณชัย ฟังนะ ดิฉันอยู่สวิตมาแค่ปีครึ่งเอง ชีวิตพังหมด เพราะคนพวกนี้ สามีดิฉันเป็นหัวหน้าบริษัทเงินเดือน เดือนละตั้งสี่แสนกว่าบาทถ้าเทียบกับเงินไทย เขาให้ดิฉันอยู่บ้านเฉยๆ เรียนภาษาบอกอย่าไปทำงาน เดี๋ยวเสียภาษี แต่ว่าดิฉันอยากทำงานส่งเงินให้กับแม่และลูกที่เมืองไทย เขาให้แม่และลูกดิฉันเดือนละสองหมื่นกว่าบาท ก็จริง แต่ค่าขนมอีก สี่หมื่น บาทก็จริง แต่แค่นั้นมันไม่พอ ฉันอยากจะสร้างบ้าน อยากซื้อรถให้แม่กับน้องชาย จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วเพื่อนก็พา ดิฉันไปทำงานที่ร้านนวด ร้านนี้มันบอกว่าไม่ต้องมีเอกสาร ไม่ต้องแจ้งอะไร ทำได้เลย ฉันก็ทำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตอนสามีไปทำงาน ฉันได้เงิน สองพัน บาทต่อชั่วโมง จนวันหนึ่งตำรวจมาตรวจ ถามหาสัญญาจ้าง ฉันไม่มี เพราะเจ้าของร้านมันไม่เคยแจ้งอะไรเลย มันบอกแค่ปากเปล่า ทำได้ ทำไปเถอะ พอโดนจับนะทุกคนซวยหมด เพื่อนที่มาจากเยอรมนีก็โดน สามีฉันรู้เรื่องก็ด่าฉันไล่ออกจากบ้านฟ้องหย่า ทำเหมือนฉันผิดอยู่คนเดียว ฉันออกจากบ้านไปหาร้านใหม่ทำงานร้านใหม่ ก็บอกว่าถ้าไม่มีแอบแฝงก็อยู่ที่นี่ได้ ฉันก็เลยไปอยู่ที่ร้านนั้นกินนอนที่นั่น เพราะคิดว่าถ้าเจอแฟนใหม่แต่งงานใหม่จะได้อยู่สวิตเซอร์แลนด์ต่อ แต่สุดท้ายก็โดนหักหลังอีก เจ้าของร้านมันบอกว่าจะช่วยหาทนายทำสัญญาจ้างให้ สุดท้ายไม่ทำอะไรเลย ปล่อยให้ดิฉันโดนจดหมายไล่กลับไทยเดือนหน้า ฉันไม่อยากกลับ ก็แบล็คลิสต์เข้าไม่ได้อีก ถ้ากลับไปเมืองไทย ฉันโมโหมาก เพราะทั้งหมดนี่มันไม่แฟร์สำหรับฉัน แค่อยากทำงานหาเงินเพื่อครอบครัวที่เมืองไทย ไม่ได้ทำร้ายใคร เจ้าของร้านพังชีวิตฉัน สามีก็ไม่เข้าใจ ไล่ฉันออกเหมือนหมูเหมือนหมา ตอนนี้ฉันไม่มีบ้าน ไม่มีที่ไป ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว คุณชัยช่วยดิฉันทีนะคะ ช่วยหาทางให้ฉันอยู่ที่นี่ได้ต่ออีก ฉันไม่อยากกลับไทยมือเปล่า ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันแค่เชื่อคนผิดเท่านั้น ทีนี้ทางบริษัทของคุณชัยก็บอกว่าเราอ่านจดหมายคุณแล้ว เราขอบอกตรงๆว่าคุณนี่แหละผิดเต็มๆมาสวิตเซอร์แลนด์เพราะอยากได้เงิน ไม่อยากเรียน ไม่อยากดูแลสามี คุณทำอะไรให้บ้าง สามีคุณทำอะไรให้บ้าง โอนเงินให้แม่คุณ เดือนละ สองหมื่นหกพัน ให้ตัวคุณเอง อีก สี่หมื่น บาท ไว้ซื้อของ ไว้ใช้ ไว้เที่ยว ที่เหลือทุกอย่าง ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอาหาร ค่าประกัน ค่ามือถือ ค่าซักรีด เขาจ่ายหมด ถามจริงๆ ผัวดีขนาดนี้ยังไม่พอใจ ผู้หญิงไทยอีกเป็นล้านคนยังฝันไม่ได้แบบคุณเลย แต่คุณกลับแอบไปทำงานมืด ทำผิดกฎหมายจนโดนจับ แล้วตอนโดนจับก็มาโทษร้านนวด มาโทษสามี ไม่เคยโทษตัวเองว่าตัวเองทำพังเอง คุณมีโอกาสเรียนภาษาฟรีๆ มีโอกาสเรียนต่อ ทำอาชีพถูกกฎหมาย แต่คุณไม่เอา เพราะคุณคิดว่าจะเอาเงินเก็บเร็วๆ สร้างบ้านที่ไทย อยากรวยไวๆ นี่ไม่ใช่ผิดพลาดแล้ว นี่คือความโลภที่ทำลายชีวิตตัวเอง คุณทำให้สามีขายหน้า ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้ววันนี้ชีวิตพังเพราะใคร เพราะคุณเองทั้งนั้น บริษัทเราขอบอกตรงๆ เราไม่ช่วยคนแบบนี้ เราช่วยเฉพาะคนที่ทำถูกกฎหมาย ตั้งใจสร้างอนาคต ไม่ใช่คนที่ทำผิดแล้วมาโทษคนอื่น บ้านที่คุณฝันจะสร้างอาจต้องกลับไปสร้างเองในเมืองไทย เพราะคุณทำอนาคตตัวเองพังด้วยมือของตัวเอง จบแบบไม่สวย จำไว้สามีคุณดีแล้ว แต่คุณทำพังเอง <coughs> เรื่องราวนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดเป็นเคสแรกนะคะ มีหลายเคสที่เป็นแบบนี้ที่บางคนนะ <coughs> มาแต่งงานย้ายมาอยู่ต่างประเทศ แต่ยังไม่ได้ใบทำงานก็ไปแอบทำงาน เพราะว่าเจ้าของร้านก็จะมักง่าย ตัวเองก็จะมักง่าย บอกว่าไม่โดนหรอก ฉันไม่ซวยหรอก ฉันไม่โดนจับหรอก แต่พอโดนจับมา ผัวไม่เอานะคะ บางคนโชคดีผัวก็ support อยู่ต่อนะคะ บางคนมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวนะ ญาติพี่น้องการันตีหรือแฟน <coughs> การันตีมา เขามาแอบทำงานก็โดนจับ โดนจับแล้วเป็นยังไง คนที่ค้ำประกันการันตีเข้ามาซวย ติดแบ็คลิสต์ไม่สามารถการันตีใครเข้ามาได้อีก ร้านนวดโดนจับปรับนะ ไม่กี่วันเขาก็เปิดใหม่ได้นะ ตัวคุณติดแบ็คลิสต์นะ ว่าแอบทำงานดำกลับเมืองไทย คุณก็ไม่สามารถกลับเข้ามาได้อีก เพราะว่าคุณติดแบ็คลิสต์นะคะ คุณพาให้คนอื่นซวยไปหมด ต้องโทษตัวเอง กรณีแบบนี้มีเยอะนะคะ มักง่าย เพราะความมักง่าย ยังไงป้าแก้วก็ขอบคุณความรู้ดีๆจากเพจคุณชัยเบตุงนะคะ แล้วก็ฝากเตือนสาวๆหลายคนที่คิดว่าแอบมาทำงาน เออ ไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อย ตำรวจไม่รู้เขาไม่มาจับ แต่ถ้าเกิดซวยขึ้นมา คุณพาคนอื่นซวยหมดพังหมดนะคะ ฝากไว้ให้คิด